อ๋อเออจริงด้วย
แล้วมึงค่อยเชิญเขา ไอเจนมาคุยให้แบบ
ขอประธานเอ็มบัปเป้
คืออะไรวะ
น่ะประธานโทษเนี่ยประธานเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เป็นประธานเนี่ย
โอเค อันนี้เถียงไม่ได้ด้วย
อืม นี่เรามาเลือกฟิลเตอร์เนอะ โอ้โหแย่ทุกอันเลย เพื่อน Why
คุณพระคุณภาคินอ่ะต้องเอา เมื่อกี้คุณภาคินเขากำลังนึกมุกอยู่
คุณคุณเลือกฟิลเตอร์ดิ
อันไหนก็ได้ เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้หมด
แบบ
แบต
ไปห้องน้ำ
อันยอง อุ้ยทำไมไม่มี
อ๋ออย่าเพิ่งเดินมาตรงนี้นะกูไม่ได้ปิดประตูนะ
คุณ <laughs> กูไม่เดินมาหรอก เหมือนบะหมี่ฟิลเตอร์นะ นี่เหรอ ก็ได้สุดแล้วล่ะ
อะไร
ไม่มีคนได้ยินเสียงขี้
อะไร
แล้วกูงงคนได้ยินได้ไงกูยังไม่ได้ยินเลย
ไม่เป็นไรหรอก ทุกคนไม่เคยฉี่เหรอครับ
ไอ้ยทำไมเราไปไปโหดอ่ะวะเพื่อน
เอ้า
แต่ก็จริงอันนี้ก็จริง
เราเป็นผู้ชายไม่เห็นต้องอายเลย พวกคุณไม่เคยฉี่กันเหรอครับ
อุ้ย เขาเรียกว่าหอ หอปารีส
หิวน้ำอ่ะ
ไม่อะเพื่อน ไม่มีน้ำแข็งฟรีด้วย
เหรอ
เออ
แล้วไอ้ใบเมื่อกี้คือใบ certificate เหรอ
เออเหมือนใบ certificate อยู่ในกล่อง น่าจะนะ ดูจากทรงมันก็ต้องเป็นใบ certificate ด้วย เอาจริงน่าออกกฎให้แบบโรงแรมทุกประเทศทุกที่เขามีแบบกิจกรรม
ว้ายไอพร
น้องมิกกี้
เมื่อกี้ชื่ออะไรนะมุกมุกมิกไม่ใช่มิกกี้
มุก ดีนะน้องไม่หักกูเกือบแล้ว เอาน้องมิกไปวางไกลๆดิเดี๋ยวกูต้องไปซื้อใหม่ คุณมาคินหายไปไหน
ไปหมดแล้ว แบตหมดแล้วเขาไปหมด
แต่เราก็ควร เราก็ควร
จริงๆเราก็ควรไปแล้วนะยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย
ใช่แล้ว ควรจะนอนนะเราโคตรแล้วคู่บ่นกับมึงว่ากูง่วงอ่ะ จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ วู้ อ้า
ไปไปแล้วทุกคนอาบน้ำนอนเนาะ
กูไหนครับ
พร้อมไปแล้วบ๊ายบาย
มึงเคยดูพี่เลยครับ
ฮะ
เขาต้องเทสเตียงทุกครั้งด้วย